ครับผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
รีวิวที่นี่ครับอารองนั่นเองครับนี่อารองหนุ่มนะอ่านี่ครับผมได้มือสองมาโอ้ยฝุ่นลืมเช็ด <laughs> ก่อนต่อไป โอเค อาลองนะก็มาดูรายละเอียดนะครับหน้าตาสมัยหนุ่มนะครับนี่ก่อนที่น่าจะเป็นช่วงที่อยู่ในกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์นะ มีความแบบตัวร้ายสุดๆนะครับจมูกสัญลักษณ์เด่นของเขา แววตาลงเข้มครับ ดูชุดแล้วก็รอยสักนี่มีมาอยู่แล้วนะ บึกบึนกล้ามใหญ่ครับนี่ดู รายละเอียดของ มีการใส่ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับนี่ ยังก่อนที่จะโดนคิซารุตกมานะครับ อ่ะโอเคต่อไปเดี๋ยวมาดูตาปั๊มกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนนะแป๊บนึง ตาปั๊มผมหาไม่เจอนะเพื่อนๆนะ ใครเห็นช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่ามันมีตาปั๊มหรือเปล่าตัวนี้ แต่ อันนี้เสาเป็น F นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเสาเอ่อแต่ว่าตาปั๊มผมหาไม่เจอจริงๆครับ ผมผมหาลองดูนะครับใครที่เจอก็ บอกผมหน่อยแล้วกันนะผมหาไม่เจอจริงๆ โอเคครับเดี๋ยวไปดูง่ายๆครับไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ